ไอ้ หยุด หยุดหยุดเดี๋ยวนี้ เฮ้ย ฉันอยากจะให้อีเวลีนมาเห็นทายาทอสูรร้ายของตัวเองตอนนี้จริงๆเลย ดูสิเนี่ย สภาพดูไม่ได้เลย
ที่จริงก็สวยไปอีกแบบนะ
ไหนบอกมาสิ ทำไมถึงทะเลาะกัน หืม อ๋อ เธอเป็นฝ่ายเริ่มก่อนใช่ไหม
เอ้า ทำไมคุณยายต้องโทษลีนาด้วยคะ
ก็เพราะดูลักษณะของเธอแล้วเนี่ย เธอน่าจะเป็นฝ่ายที่ลงมือก่อน
คุณยายใจร้ายคุณยายลำเอียงอ่ะ
นั่นไงนั่นไงนี่ไงโอ้ยคนดีที่ไหนจะกล้าพูดกับคนแก่แบบนี้
ใช่ค่ะ เซลิน่าเป็นคนก่อเรื่องก่อน
นั่นไง ว่าแล้วไม่มีผิด
แต่คนที่ลงมือตบก่อนคือเรนี่ค่ะ
อ้าว
เท่ากับว่า เราผิดด้วยกันทั้งคู่
<clears throat>
เดี๋ยว
ไป
เธอช่วยฉัน ต้องการอะไร
ฉันไม่ได้ต้องการอะไร ฉันก็แค่เห็นใจเธอ
เห็นใจฉัน
เพราะฉันรู้ดีไงว่าการที่จะต้องอาศัยอยู่กับคนที่เขาไม่ชอบเราอ่ะมันเป็นยังไง ฉันก็แค่ไม่อยากให้ยายทาฮิร่าไม่ชอบเธอเดี๋ยวเธอจะอึดอัดแล้วก็เปลี่ยนใจไปช่วยยายอีเวลีน
อย่างนี้นี่เอง งั้นก็ขอบใจนะ แต่ถึงยังไงฉันก็จะไม่หยุดคิดที่จะแย่งวิวจากเธอหรอก
ตามสบาย
BUGABOOINTER